เปิดรางวัลมหาศาล แอน แอนชิลี หลังคว้ามงกุฎตำนานใหม่ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องบอกว่ากำลังกลายที่ฮือฮาในโลกโซเชียล สำหรับการประกาศผลรางวัล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สำหรับการประกวดเวทีนางงามที่คนไทยทั้งประเทศต่างเฝ้ารอคอย ซึ่งถูกจัดขึ้นณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งเมื่อคืนนี้ผลปรากฏว่า แอน แอนชิลี สก๊อต เคมมิส ผู้เข้าประกวดหมายเลข สองเจ็ด นั้นก็สามารถคว้าตำแหน่งไปครองได้สำเร็จ ซึ่งต้องบอกว่าเธอคนนี้นั้นสวยสมมงไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โดย แอน แอนชิลี นั้นเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย วัยเพียง ยี่สิบสอง ปีที่มีความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม และในวันนี้ทีมข่าวจะพาทุกท่านมาเปิดรางวัลมหาศาล แอน แอนชิลี หลังคว้ามงกุฎ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งงานนี้ แอน แอนชิลี นั้นก็ได้สวมสายสะพายเกียรติยศ และมงกุฎเพชรสุดล้ำค่าที่ถูกเจียระไนขึ้นภายในคอนเซปต์ Flame of Passion โดยแบรนด์โมอาวาด พร้อมกับรางวัลเงินสดถึง หนึ่ง ล้านบาทอีกทั้งยังได้รถยนต์สุดหรูพร้อมคอนโดมิเนียมสุดหรูจากแอสเซท วิทที่มี อแมนดา ออบดำ เป็นพรีเซนเตอร์คอนโดหรู และมีชื่อเสียงในด้านผู้นำด้านการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แนวไลฟ์สไตล์ พร้อมรางวัลอันทรงเกียรติอื่นๆ อีกมากมายในครั้งนี้